สบายดีสวัสดีจ้า มาพ้อกันตอนสองทุ่มยี่สิบทุกคน ประมาณแปดโมงว่าแบบบ้านเฮาแปดโมงเช้า มื้อนี้ขอโทษขออภัยนำหลาย เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศทั้งอันเพิ่นเคยเบิ่งเฮานะทั้งเยอรมันบ่ทั้งเกาหลีบ่หยังนี่เฮาลืมแล้วเพิ่นเคยเบิ่งเฮานะ อืมวันนี้นาตาลีสิมาเว้าลองเบิ่งอันเว้าเว้า เว้าเป็นคลิปยาวลองเบิ่งเพราะว่าอัน เพราะว่านาตาลีบ่ได้เอาคลิปยาวลงแต่โดนคลิปสิบนาทีสิบคลิปสิบนาที สิบ สิบกว่านาทีหั้นแหละมันเอาลงบ่ได้ทุกคนนางละสิมาเว้าให้ อ่าให้ฟังลองเบิ่งแล้วสิลองเบิ่งลองเบิ่งหั้นนะว่าสิลงได้บ่คลิปนี้หั้นนะทุกคนว่าจั่งซั้นเพราะว่า หรือว่าจะได้ก็บ่ฮู้ดอกเฮา เฮาลงคลิปสั้นตลอดตลอดตลอดไปเลย บัดนี้เฮามาลงคลิปยาวลงบ่ได้ทุกคนมันเป็นจั่งใดหรือว่าแนวใดนะก็สิมาลองเบิ่งอยากรู้หั้นนะสิมาเว้าเรื่องสู่ฟัง เรื่องหยังน้อ เรื่องกระสือซั้นเนาะว่าซี้ซะ พอหอมปากหอมคออยากกับอยากลองเบิ่งคลิปเฮานี่ว่า สิลงได้บ่เพราะว่า อันแปดนาทีก็ลงบ่ได้มันล้มเหลวว่าซั่นน่ะเก้านาทีก็ลงบ่ได้สิบสอง สิบสาม สิบห้านาทีก็ลงบ่ได้ว่าจั่งซั้น แต่คลิปนี้สิลงได้บ่ลองเบิ่งเนาะเฮาก็อยากรู้คือกัน กินแกงหน่อไม้แน่นๆท้องคนเขาเบื่ออืด อันดำนาก็สิแล้วเลยเด้ยังแต่ซ้ำตะกร้ามื้ออื่นมื้ออื่นเช้าแล้ว มีแฮงแล้วทุกคนแล้วก็สิได้นอนก็สินอนพักผ่อนมีเหือมีแฮง ประมาณจั่งซั้น ดำนาแล้วทั่วไปแล้ว เอฟ ซี ทุกคนแล้วบ่เลยเด้อที่เพิ่นเคยคอมเมนต์แต่ว่าบ่จักชื่อเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์ตลอดเพิ่นว่าสู้ๆเด้อนาตาลีเป็นกำลังใจให้ หลายผู้หลายคนอยู่เพิ่นมาคอมเมนต์มาหาเนาะเพิ่นว่าสู้ๆเด้อนาคือสิหลายเนาะเพิ่นว่า อันผู้หนึ่งก็ มันเป็นอันอัน เอฟ ซี เนาะเป็นอันเป็นสติกเกอร์เป็นสีเทาๆมาเพิ่นก็ คอมเมนต์ดูดูคอมเมนต์มาตลอดซั่นซะผู้หนึ่งก็ สิแม่นสาวสาวหญิงเนาะเพิ่นก็มาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็สองมากับกับอัน ที่เฮาที่ว่าเฮารู้จักชื่อก็บ่ว่ากันเด้อครับที่ว่านาตาลีรู้จักชื่อแล้วก็กับอัน เอฟ ซี ทางขอนแก่นเพิ่นเป็นท่านหมอใหญ่เนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาตลอดแล้วก็กับสาวสาวหนิงเมืองอุบลเนาะทุกคนก็สู่ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนนะที่ว่าเฮาบ่จักชื่อกันคือกันเด้อ คอมเมนต์มาหลิ้นนำนาตาลีแหน่วันนี้สิเว้าพื้นสู่ฟัง ดำนาแล้วก็ดีใจแน่ แน่นท้องจนว่าดำทุกคนตากแดดทางในดำเบิดมือก็ดำๆ หน้า <laughs> หน้ากับมือ อันตะกี้อ่านาตาลีไปนอนอยู่เรือนกกตาลเรือนตอนนั้นแหละ ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ลุกมาเข้าห้องน้ำทุกคนก็ฝนตกลิ้นแยะๆๆฝนตกลิ้นเว้าพื้นกระสือสู่ฟัง โพนตกลิ้นใหญ่ๆแล้ว เฮือนน่ะผัดใกล้โพนเฮือนบ่อนเฮาอยู่น่ะใกล้โพนโพนใหญ่โพนปวกหั้นนะ แล้วมันปิดแสงแสงวูดขึ้น แล้วก็วับลง วูดขึ้นวับลง สีสีสีแดงทุกคนอันสีสีสีแดงเป็นเหล้ามาคือนิ้วมือได้เป็นเหล้ามาคือคือนิ้วมือนี่เป็นเหล้า ออกมาเหล้าสีสีเหล้าสีแดง เหล้า เหล้าสีม่วงๆอะนะเป็นเหล้าออกมาในหูดังมันนะ ทางทางปากนี่ก็เป็นเหล้าคือเฮาอันเชื่อมเหล็กนะทุกคนเออ เป็นเหล้าโผล่มามีแต่มีแต่ไฟสั่นๆเบิ่งนะ นาตาลีไปจะเข้าห้องน้ำว่าอดอยู่ เปิดประตูเอ๊ะออกไปว่าที่ผัด ห้องน้ำห้องน้ำอยู่นอกเด้ อยู่นอกอยู่นอกบ้าน เปิดประตูเอ๊ะพอไปเห็นเพิ่นเสียงแสงเมา ขึ้น เมาขึ้นแล้วก็เตะจ้าแล้วก็วูดลงหั้นนะ นาตาลีเพิ่นจะเข้าห้องน้ำแฮงแฮงปัดปวดหนักว่าซั่นซะบอกโทษขออภัยน้ำลาย อดบ่ได้ ลูมอันแล่นเข้าห้องน้ำเลยทุกคน กระชั้นทุดๆเข้าห้องน้ำนะ ย่านมันอันนั้นมาโผล่ในประตูห้องน้ำมันนะซั่นซะตอนเราเปิดออกนะ อืม บาดนี้เลยเฮาทำธุรกิจทำธุรกิจแล้วในห้องน้ำออกมาแล้ว ออกมาแล้วเลยยังเห็นอยู่ เฮาก็คอยคอยรีประตูซองอย่างนี้ซองซองเบิ่ง ยังเห็นหมา เตะ เตะจ้าเตะจ้า นาทีจะมาเล่นขึ้นห้องเล่นขึ้นเข้าห้องนอนถือเกิบเล่นเลยทุกคนขึ้นห้องเทือนปิดประตูเล่นเลย หลาบย่านคักย่านเน่ เห็นเธอเดียวแล้วเว้าสู่ฟังทุกคน เวลายังบ่จุบว่าต่อยเนาะเวลายังบ่พอซ้ำอาจจะเก้านาทีลองเบิ่งว่าสิลงได้บ่หั้นนะคลิปนี้ บาดนี้ พ่อใหญ่ว่าเรื่องว่าเรื่องพ่อใหญ่เพิ่นเห็นเนาะซั่นซะ พ่อใหญ่เพิ่นนอนนาพ่อใหญ่กับแม่พ่อใหญ่กับพ่อของแม่นั่นแหละ พ่อใหญ่เพิ่นนอนนามื้อน่ะพ่อพ่อใหญ่ พ่อของแม่น่ะเพิ่นฮ้ายกับลูกอืม ว่าผู้เฒ่างอนผู้เฒ่างอนลูกหั้นนะ งอนลูกแต่ว่าหยังแต่ว่าอยากกินหยังอยากกินจิ อยากกินจิโลว่าซั่นซะเอออยากกินจิโล ทั้งทั้งลูกว่าไปขุดมาให้พ่ออันพ่อใหญ่กินแหน่จักสองสามโต เพิ่นได้ยินจักสองสามโตแล้วว่าใจน้อยย้านบ่อิ่มแล้วงอกละฮ้ายอืมผู้เฒ่านะ ฮ้ายแล้วก็เลยงอกบ่เว้าบ่ปากบ่ติละนอนอยู่นะเพิ่นเพิ่นสอนสู่ฟังนะหานาตาลีก็เห็นอลีอันนั้นว่าอัน อันขุดจิโลให้อันขุดจิโปมให้พ่อใหญ่กินได้สักสองสามโตว่าเพิ่นจิโปมซะเนาะ เพิ่นละน้อยใจว่าย้านบ่อิ่มเลยงอก งอนให้ลูกก็นอนอยู่นา นาตาลีก็เห็น บ้านในตื่นเช้านั้นแล้วเราเว้าสู่ฟังพอหลายมื้อหลายวันนั้นเราเราเศร้างอนเศร้าเครียดเพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่ามื้อน่ะพ่อใหญ่นอนอยู่นาเพิ่นน่ะ อันเที่ยงคืน เห็นแสงอันเสียงผีปอบเสียงนี้นะมันเมาเมาเมามันมันวูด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 มันสิขึ้นมาเถียงนี่นะเพิ่นว่ามันสิขึ้นมาเทิงเถียงพี่ มันวูดวูดมาตามทุ่งนานะวูดมา เพิ่นก็ย้านแล้วมันเพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่นนอนเพิ่นก็ไปได้เคียงอันเคียงผักปลาเคียงลาบปลานะเคียงอัน เคียงเฮ็ดกินนั่นแหละเคียงทักกับข้าวน่ะ เพิ่นก็จับโยนใส่พื้นนั้นพื้นเถียงนะปัง มันก็ตกใจมันก็ไปเพิ่นว่ากระทั่งมันสิวูมาเพิ่นถึงเถียงมันถือกินคนเนาะทุกคนว่าซั่นซะมันถือกินมันวูมาแล้วได้ ว่าพื้นผีสู่พัง อืมบ่บ่มีแนวเว้าสู่พังถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไว้เด้อทุกทุกคนขอบคุณคุณหลาย เอฟ ซี ทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบอนที่ว่าเฮาที่ว่ายังบ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี พอยอดดูเฮาก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ สองแสน พอได้อันยอดดูน่ะ เข้าไปเบิ่งทางอัน สตูดิโอ สตูดิโอบ่ทางใน YouTube นะยอดดูเฮา สองแสน กว่าคนบ่ได้ ถ้าเขาก็ดีใจอยู่ถ้าเฮาทำมันถ้าเขาทำคลิปคลิปสั้นก็พอได้อยู่ อันเขาเจ้าว่าได้เงินเขาเลยทำลงเบิ่งนะ อันนี้ว่าโตอีกจังนั้นยังบ่มันยังฮอดแปดนาทีฮอดจักนาทีเลย มันบ่เห็นหุ่งโทรศัพท์เฮาก็เฮือเฮือทุกคนว่ายังถึงเลขอยากซื้อใหม่อยู่ บ้านนี้แหละ ละสาวน่ะนอนนากับน้องของแม่ละนอนนาเว้าต่อกันนอน พูดต่อให้ฟังนอนนา บ่บ่แม่นนอนนาออกเมื่อนาออกยามมื้อเช้าออกไปเมื่อนายามมื้อเช้าออกไปเผาออกไปเผานาหลังจากที่ว่าดำนาแล้วช่วงนี้แหละ ไปแล้วเห็นนั่นผีซั่นซะ ผีน่ะหัวแหลมมันแหลมคืออัน แหลมคือพระนี่แหละ หักแดงแดง เออบ่แม่นบ่แม่น เออว่าว่าก่อน เป็นเห็นผีหัวแหลมย่างเข้าป่าลิบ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 เข้าไปในข้างเถียงนั่น หักแรงแดงจึงคืงอยู่พุ่นน่ะแดงคืออัน คือคือเสือนี่แดงจึงคืงนี่นะแดงคือน้ำแดงเนี่ยหัวหัวแหลมพุ่นน่ะเราสอนสู่ฟังนะ มาในมือที่สองมาออกไปหน้าอีกพุ่นน่ะนะเพิ่นสอนสู่ฟังนะ พอสิย่างฮอดเถียงนาเลยก็เป็นยามมื้อเช้าได้ เห็นผีน่ะนอนนั่น นอนขาขึ้นห้างอยู่นะ อืม นอนขาขึ้นห้างกวยไปกวยมาอยู่ในเถียงนะในแป้นเถียงนะกวย โอยไปโอยมาโอยขาเด้ขาขึ้นห้างโอยไปโอยมาโอยไปมา แล้วเช้าก็จนบ่ได้ขึ้นฮอดเถียงย่านนะปุ๊บเลยไปอยู่เถียงผู้อื่นพุ่นละว่านะ อืมเว้าสู่ฟังทุกคนเว้าต่อเพิ่นมาก็จื้อแน่บ่จื้อแน่ลงแน่บ่ลงแน่เรียนเว้าก็ของๆคาๆจื้อแน่บ่จื้อแน่เนาะก็ได้สอนต่อกันมาเนาะว่าซั่นซะเว้าสู่ฟังพอเป็นเรื่องเป็น พอได้หอมปากหอมคอ กลับไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆนอนหลับฝันดีทุกคนเด้อราตรีสวัสดิ์สบายดีสวัสดีค่ะ ลองเบิ่งทุกคน